พี่ได้จองไหมล่ะขอโทษครับต้องจองนะครับตามป้ายเลยครับ
ต้องจองใช่ไหม
ต้องจองครับเนี่ยตอนนี้ทำไม่ทันแล้วครับ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือบ้าอะไรวะต้องจองเฮ้ยทำนานจังรอนานจังผมยอมรับเลยครับ เขาพูดตรงประเด็นเลยครับถูกหมดทุกถ้อยคำเลยครับ
ที่ลูกค้าด่ามานี่ถูกหมดเลย
ถูกหมดเลยครับก็มันเป็นงั้นจริงๆอะฮะ
อ่า
ผมทำได้เท่านี้อ่ะแล้วคนก็มาเยอะก็ต้องรอนาน
อ่า
บางคนอร่อยจะกินบินสองมันก็นานเข้าไปอีก งานที่มันออกไปบางคนบอกว่าเฮ้ยมันศิลปะตรงไหนวะทุกอย่างเป็นศิลปะหมดอ่ะผมก็เหมือนกันครับเวลาที่จะทำก๋วยเตี๋ยวครับมันก็ต้องเรียบเรียงวิธีการทำงานทำออกไปให้ดีที่สุด
ทำไมต้องจองก่อน
ก็อยากทำอะไรที่มัน มีคุณภาพเน้นๆ ผมสมาธิสั้นแล้วก็ความจำก็สั้นและอย่างหนึ่งเราก็แก่มากแล้วอยากทำอะไรที่มันดีบางคนอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะไม่เข้าใจเราก็ไม่ได้ไปบีบบังคับเขาเราแค่อยากดูแลให้ดีที่สุด
ลูกค้ามาเยอะ ลูกค้าก็เครียดเราก็เครียด
ใช่บางทีคนมารีบๆอ่ะเราต้องรีบจะทำให้เขาอย่างตอนกลางวันเนี่ยออฟฟิศเนี่ยมีเวลาชั่วโมงเดียวขี่รถมาไปกลับก็ปาไปสิบห้านาทีแล้วเข้าห้องน้ำสิบห้านาทีปาไปครึ่งชั่วโมงแล้วน้องบอกโอ้โหหนูทำงานสายหัวหน้าด่าหนูเลยค่ะเนี่ยเราก็สงสารน้องมันอ่ะเข้าใจป่ะออฟฟิศมันมีเวลาชั่วโมงเดียวจริงๆ
ที่จองมาเนี่ยมันสะดวกสำหรับคนจองยังไงบ้าง
อย่างแรกนะครับบางคนก็ไปจอดรถฝางหน้าประตูบ้านเขา จอดรถยาวรถสวนกันไม่ได้จนคณะกรรมการหมู่บ้านมาบอกว่าขายดีอย่างเงี้ยไปขายข้างนอกเถอะมันทำความเดือดร้อนให้คนอื่น คนรอชั่วโมงหนึ่งมั่งสองชั่วโมงมั่งโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ทำช้าขนาดนี้นาน
คนไม่ได้จองมาบางทีก็รอนาน
ใช่บ่นกันว่านานผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับก็ต้องรับเฉพาะตัวจองวันหนึ่งได้กี่โต๊ะรอบละกี่คนเพื่อ จะไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขา
คนที่จองแล้วก็รู้เวลาตัวเอง
ใช่มาได้กินแน่ๆเลย แล้วก็สบายๆด้วยคนไม่พลุกพล่าน
การจองนี่ก็คือเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้า
ใช่ครับมาได้ทานแน่ๆมาก่อนสิบห้านาทีมาหลังสิบห้านาทีทำให้หมดอีกอย่างหนึ่งซื้อกลับบ้านสมมติว่ารอบนี้จองหกโต๊ะเต็มอย่างเงี้ย ใครจะซื้อกลับบ้านเราก็ต้องขออนุญาตทำทานที่นี่ให้มันครบให้หมดก่อนแต่เกิดว่าเวลายังเหลือในชั่วโมงนั้นน่ะเราก็จะทำกลับบ้านให้ เพราะว่ารอบต่อไปจะเข้าแล้วไงคือตอนนี้ผมโต๊ะหนึ่งต่อหนึ่งบิลนะฮะคุณจะสั่งอะไรก็ได้ผมทำให้สั่งทีเดียวโต๊ะเดียวบิลใบเดียวกลับบ้านทำที่หลังถ้าเกินรอบก็ไม่ทำ
อ่า อ่า จองมาก็คือ
จองมาได้แน่ไวด้วยแล้วผมก็ไม่ให้จองเยอะครับผมก็บีบจองน้อยๆใช่เอางี้ว่าจองได้ครับแรงแรงผมที่ผมรับได้
อ่า จองเท่าที่เรารับได้ อ๋อ
ผมอะแก่แล้วต้องพักเบรกรอบนึงก็พักเบรกประมาณสิบนาที
อ่า
มันต้องต้องแข็งแรงเพื่อจะมาทำรอบใหม่ผมเป็นคนพิการนิ้วผมก็ขาดนะไม่เชื่อถ่ายดูได้ปอดผมเหลือข้างเดียวหายใจก็ไม่สะดวกไตก็ถูกเปลี่ยนมาเก้าปีแล้ว
โอเค อ่า อ่า
แล้วจะเอาอะไรกับคนแก่คนนึงอ่ะ
อ่าจัดระเบียบให้มันลงตัว
อืม
ลงตัวกับเรา
แล้วถ้าผมฝืนทำไปวันหนึ่งแล้วผมไม่สบายอ่ะลูกค้าก็กลับไปอยู่อย่างมีความสุขเลยแต่ลูกเมียผมอ่ะจะต้องมาเลี้ยงผมอ่ะ
อ่า
ในนามคนพิการเดินไม่ได้เส้นโลหิตแตกเนี่ย
อ่า อ่า
ใครจะรับผิดชอบอ่ะ
โอเคเราก็บริหารจัดการให้มันลงตัวทุกฝ่าย
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่ต้องรอนานเราก็ไม่ต้องฝืนทำเยอะ
ใช่ ใช่
งานก็จะได้ออกมาดี
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็ลองลองดูกันครับลองเปิดใจให้ผมมั่งผมก็ยอมรับนะว่าว่าผมมันเป็นสิ่งที่ถูกหมดเลยครับ
สรุปง่ายๆว่าที่ลูกค้าด่ามานี่ ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อครับเราก็ต้องยอมรับความคิดของเขาว่าว่าสิ่งที่เขาว่ามามันถูก
อ่า อ่าฮะ
เราก็ไม่อยากไปโต้ไปแย้งไปอะไรทำนองนี้
ฮะหน้างานที่เราทำตรงนี้
ใช่เราก็ทำของเราไปอย่างเงี้ย เพราะผมเป็นคนสมาธิสั้นความจำสั้นผมจะไปจำตัวนู้นตัวนี้ที่ลูกค้าว่าลูกค้าคอมเมนต์นะผมไม่จำหรอก
อ่า
ผมอยากทำงานผมตรงเนี้ยแล้วเวลาผมทำงานนะครับผมก็จะไม่คุยกับใครด้วยครับ
อ่าสมาธิสั้นอะไรต้องจดจ่อนิดนึง
ใช่เราก็อยู่กับงานนะครับอยู่กับงานต้องสวยงามแล้วพร้อมให้เกียรติคนที่เขาจองเราผมคิดเสมอนะคนที่มากินเนี่ยมันไม่ใช่ลูกค้ามันเป็นญาติผมเป็นน้องผมเป็นเพื่อนผมเป็นพ่อแม่ผมตั้งใจทำให้ทานผมต้องทำให้ดีที่สุด
อ่า อ่า
อยากให้ทุกคนเข้าใจลองมาดูวิธีการทำผมแค่นั้นเองงานเราทำออกไปแล้วลูกค้าเดินมาบอกเราว่าเออขอบคุณนะอร่อยมากแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับเราสบายใจไม่ต้องอะไรกับผมมากมายอ่ะไม่ต้องเยอะครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเลยฮะ
อ่า โอเค
เงินมันไม่ได้เป็นประเด็นหลักสำคัญแล้ว
ถ้าจองก่อนนี่ก็คือผลดีมันก็ตกกับลูกค้า
ใช่เราคิดตรงนี้มาเพื่อลูกค้าไม่ได้คิดมาเพื่อจะเล่นตัวแล้วทำให้กินยากขึ้นนะฮะ
อ่า
ผมแค่คิดว่าลูกค้าสะดวกสบาย
อ่าเพราะว่า
มาแล้วกินได้เลย
เพราะว่าพื้นที่ของเราก็ไม่ได้เยอะ
ใช่ครับผมเป็นบ้านหลังเล็กๆอะครับ
ที่จอดรถ
ก็ไม่มีอีกต้องไปจอดหน้าบ้านคนอื่นอีก
อ่าตรงนี้จอดได้ไหมข้างในนี่
ได้ครับ
จอดได้กี่คันข้างใน
ข้างในสองคันข้างนอกนี่ก็จอดตามสภาพข้างทางเลยแต่อย่าไปจอดฝางประตูเขาครับเขาด่ากันละเอียดเลยครับ
ใช่ไหม
ร้านผมเป็นอย่างเงี้ย
โอเค
รวมจ้ะเส้นเล็กรวม ตรงนั้นร้านฝาอยู่ฝามือ ฝามือ อะปลาโข